ดอกพอดีงามเลย
อุ้ย มันหลอยออกบ่เนาะหรือมันออกอีหลีเนาะ
จักแหละ
คุณน่ะ
สีแดงอันนี้
เก็บเลยได้
เก็บเลยจ้าสวยมากเลย ถอนดึงเอาเลย
เอาตัวเอาได้ มาเมื่อวาน
คุณนะ
เอ้าสีแดงขา อยู่ใต้ใบไม้ด้วยแบบนี้ต้องเขี่ยด้วยเนาะ
สวัสดีครับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ ป๊าดเห็ดระโงกแดง
พี่น้องจ๋ามาหาเห็ดปวก
พากันมาหาเห็ดปวกพี่น้อง
ไปเจอเห็ดระโงก มากันหลายคนจะผูกมากับญาติพี่น้องผูก
นี่ดิ
โอ้ยมึงนี่ได้ไหม งามขนาดเลยคนเจอเด้อนี่ค่ะแต่ขอถ่ายก่อน
งามดี
นี่เด้ ทั้งตูมทั้งบาน
มาหาเห็ดปวกที่เห็ดระโงกโอ้
ฟุกฟุกคุณน่ะดอกงามมาก
เข้าป่าเห็ดบ่ได้หยัง
พี่คนนี้คนเจอค่ะเมื่อกี้ยังเจอเห็ดอย่างนะ
เห็ดผึ้งข้าว
ผึ้งข้าวจ้า
มันดิ
ดูนะโอ้
มันลอยพี่น้อง ตั้งใจมาหาเห็ดปวก
เนี่ย
เอ้า
เห็ดแซ่บคือกัน
คุณ
แซ่บกันไปเบิ่งเบิ่ง
เจ้านึ่ง
โอ้เจ้าเจออยู่ทางผมพี่ดิโอ้ยคุณน่ะดอกพอดีงามเลย
อุ้ยมันลอยออกบ่เนาะหรือมันออกอีหลีเนาะ
จักแหละเจอดุๆแสดงว่าเพิ่นออกอีหลี
อันนี้ก็เพิ่นเจออีก
หาเขาออกเลยเนาะ
ติ๊กยังบ่เจอเด้อพี่น้อง นี่อาเจอ
เพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามานำแหละ
เพิ่งเข้ามา เอาเอา
แหกหมานก่อนแหก
แหกหมานก่อนแหกหมานก่อนแสดงว่าเห็ดระโงกออกก็นี่
เออเห็ดระโงกออก ออกใกล้กันเนาะ
โอ้ยไปไปบัดนี้
หาเห็ดระโงก
แหกหมานแล้ว
เออแหกหมานแล้ว
เจอเห็ดปวกก็เก็บเจอเห็ดระโงกก็เก็บ
มาลุ้นกันครับสิเจอเห็ดหยังมั่งมื้อนี้ เจอเห็ดผึ้งนกยูงพร้อม
เพิ่นเจอ
ห่างออก
สี่ดอก
พุ่นน่ะ
นี่พี่น้องจ๋า
พอดีงามเลย
น่ะเบิ่งดอกคล้ายคืบอุ้ยดอกเออหน่อไม้อันนี้ก็ออก
อ๋อ
หน่อเพชร
หน่อเพชร
หน่อ
หน่อไม้
หน่องามขนาด
เริ่มออกแล้ว เนาะโอ้หลายอย่างอยู่วันนี้
หน่อเพชรเอาก่อนนะ นี่ไหม เด้ เจอก็เอาเนาะเผื่อได้พอแกง
พอแกง
เออ ใกล้สิได้พอแกงแล้วเจ้านี่
ของกินกันครับ สาวติ๊กเจอแล้วนะ
ดอกแรกของตัวเอง
เริ่มออกได้นี่ที่ออกไปหน้าแบบนี้เพราะว่ายังน้อยอยู่เลย
แสดงว่ามันเลาะนี่ก็พอได้เก็บได้นี่ ดอกแรกของตัวเองได้นี่เด้
ไป
มีหมู่มันบ่
เพิ่งเข้ามา ต้องเจอมั่งแหละฮะ
ไปไป
เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่อันนี้สวยขนาดเลย
เอ๊ะ ดอกกำลังน้อยเลยพุ่นน่ะ
สีแดงอันนี้
เก็บเลยเด้
เก็บเลยจ้า สวยมากเลย
รวมกัน
ทุกเบิ่งยาวฮะ
ได้ตื่มกันผู้เล็กผู้น้อยก็ได้แกงสู่กันกินคือเก่า
ยาวไข่ศอก
นี่ มามีหลี
โอ้
ฮะ ทางผู้เจอละโงก ทางผู้เจอละโงก
ไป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 
ไปไป
มันกุ๊บแบบนี้
ไปไหน สี่ดอกไหม
โอ้โอ้ ของป้าศรีกระดอก มุกขนาดอันเนาะ
ป้า คือดอกใหญ่แท้
ปัดโธ่
เอ้า พุ่นน่ะ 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 อุ้ย ของแท้อันนี้ เห็ดปวกยังบ่เจอเลย
<laughs>
เอาเห็ดละโงก พุ่นน่ะ แม่ขอ 10 ดอก
โอ้ย ได้แกงซดน้ำแล้ว
แกงแล้ว
นี่ เล็บหมูนี่
นี่พี่น้องจ๋า
ใหญ่อีหลี
ใหญ่อีหลี เจอตอนตุ่มๆ เด้เนาะ อันนั้นก็ มันสีเต็มตะกร้า แยกดอกแยกขาก็
ดอกจูม ดอกจูมงามครับ
ป๊าด
เมื่อวานพอดี
อย่าดีกว่าเจอมันโรย <laughs> แม่น เจอโรยเขาจะเสียใจกว่านี้
เรามาประเทศปวกด้วย มาประเทศละโงก
ตั้งใจมาหาเห็ดปวกด้วยเนาะ
ทางอยู่แบบนี้
ใส่อีกดอกนึง
ตั้งใจมาหาเห็ดปวก โดยเฉพาะได้นี่ ไม่ได้ไปเจอแต่
เจอเห็ดเผาะ เห็ดละโงก
เจอเห็ดละโงก เห็ดนกยูงพุ่นน่ะ
อ๋อ หมู่เดียวกันนั่นนี่เนาะ มันออกยายแบบนี้
พุ่นน่ะ
มันมีไข่บอก
กำลังตูมแบบนี้
บ่มีเนาะ นี่ โอ้ย เจ้าดอก ข่อยดอก รวมกันก็ได้แกงคือเก่าเด้อนี่เด้อ
ไป
แกงครึ่งมา
เดินไป มา มา โอเค เจอแล้ว
เจอยัง อุ้ย เจอไข่ เจอกำลังเป็นไข่ หมู่เก่าเลยจ้ะ รัศมีบ่ไกลกันมาก นั่นดิ
เออ เดินเลาะแถวนี้แหละ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอหมู่แล้ว
เนาะ
ป๊าด ดอกนี่
โถ อีแม่เห็ดละโงกพี่น้องจ๋า
เห็นแต่ไกลเลย ใหญ่ดี
บ่เอาหลาย อันนี้ขอ 10 ดอก
โอ้
น่ะ
กำจะไปอยากหุ้ม
โอ้ย
ลึก ไปหาหมู่ต่อ
ห่าน
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเจอเองรอบนี้เจอเอง
หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง
โอ้หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คุณน่ะ โอ้ย เจอแล้วออนซ่อนเนาะ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ดอกงาม
<laughs> ไปหาท่าหาท่า เห็ดละโงกออกจ้ะพี่น้องจ้ะ
ได้ สุผู้ทุกคนบัดนี้
ตอนแรกหัน เขายังบ่ได้เด้เนาะ
ดูดิ พูดหรอ สวยขนาดเลยครับ
เห็ดละโงกออกแล้วจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อพิกัดโคกบ้านโคกกล่องเด้อจ้ะวัดป่า โอ้ยหานเบาคิด
นั่นแหละดาดเขียนมาเขียนเมื่อกี้นี่ลืมบอก
นี่ ตัวมันแบบนี้พี่น้องจ้า
นั่นแหละ
มันปวดแสบปวดร้อน
หาร นี่ดิเจอสองเทื่อแล้ว
นี่ ที่แขน
ไปหาต่อ ป้าสองดอกนี่บาน เติมกันเติมกัน มีทั้งตูมทั้งบานเนาะ
แม่น
หลายรุ่นขนาด
นี่แต่เห็ดละโงกขาวยังไปเจอละโงกเหลืองเนาะ
ยัง
เฮ้ยได้พอแกงอยู่เด้อ
ดิ ไป โอ้เจอแล้วผม ยังจะเจอ ในที่สุดก็เจอเห็ดปวก
เจอแล้วเจอแล้วมาเก็บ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 ซอยกัน
เก็บมันกระเจ้านี่นะหมดแกงนะเห็ดปวกนะ
<laughs> แกงสุดน้ำนี่นะ
เออเก็บหมด
คุณเนาะ
โอ้
มันเสียดายเลย
บานเลยเนาะ
บานก็เอา
แบบนี้แหละป้าได้หันจูมจูมหำออกแบบนี้แหละนางติ๊กเป็นสัตว์ลาบอยู่มันก็เอาได้อยู่ดิเนาะ
เป็นหมู่เนาะได้อยู่
เอาดอกมัน
เอาดอก
เอาดอกมันตัดเอา
โอ้ยได้ผู้เฮ็ดอันนี้บัดนี้
ได้กูเฮ็ด
เฮ็ดละโงกจะเฮ็ดปวกเฮ็ดผึ่ง
โอ้
มากับคนหมาน
คนหมานได้
ฟังดีๆเด้อย่าฟังเพี้ยนเด้
<laughs> อย่าตกโนหนูเลยเนาะ ต้องเขียนให้ครบเด้
มกผู้เฒ่าเนาะ เอานะ เก็บเอาเถอะ
ได้
ไปตื่มกันเพื่อเฮาเห็นอีก
แม่น
มันต้องเจอเลยย่างบ่เสา
ตื่นกันอยู่
เก็บเอาเถอะ ไม่ยากหรอก มัน
ดิ
เนาะ
เด็ดเอาแต่ดอกมัน
ดอกขาวๆเขาเก็บเอาน้ำใบตองค่ะ ก็มองนี่เด้สัตว์เพื่อนเอา
เอามากระมองก็ได้
ใช่เดี๋ยวกูสิหาเพื่อนนั่นนี่
เออ
เก็บถ่ายเก็บถ่ายจะหาเบิ่งก่อน เดี๋ยวมาเห็นขาวที่พูด
ไป แก
มันหยังวะพี่เด็กป้าพี่เบาเค้นพี่
เป็นคลิปที่เจ้าก็ได้
โอ้ เจออีกแล้วพู
ลามมาพี่ พี่ดาป้าพี่ลามมาพี่
โอ้
พี่ป้าเน่าหมดสิได้นะ
โอ้เห็นเน่าหมด
เสียดาย
นางพี่น่ะติ๊กพี่น่ะป้า
โอ้
โอ้
ใช่ไหม
ไป
ไปไปเบิ่งดูทางที่ดู
น่ะป้า พี่น่ะ
เน่าเบิดแล้วบ่
นี่เดี๋ยวมาเบิ่งหน่อย เสียดายแต่ว่าก็ยอมเอาได้อยู่
อ๋อ
พุ่นพุ่นพุ่น
พี่ดิ เลือกเอา เลือกเอา
เลือกเอา เลือกเอา
เออ เลือกเอา เฮ็ดไปทำมา
ลามไปผู้
แม่นหมด
โอ้
เอา
เมื่อวานนี่พอดีงามเนาะ
เมื่อวานนี่สิเก็บได้นี่ฝนเมื่อคืนเนาะ
เลือกเอาเนาะ วางดอกก็อยากโรยแล้ว
เออ อยากโรยแล้ว ร่วมหน่อยก็ยังบ่โรย
หมกเลยตำแจ่ว มันโรยแบบนี้ค่ะ
แม่น
เอาบ่ต้องหั่น
หมกน้ำแห้งๆ เลย เอามาตำแจ่ว ลวกเอา
อยู่มุม
เสียดายเนาะ เบิ่งข้างหลังมีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อค่ะนางข้างหลัง มันหักบานหมดเลย
เสียดายมาก
โรยไป เลือกเอาเนาะ
เก็บไปคางไปพี่น้องเอ้ย
เสียดาย
คางอย่างคางเสียดายมัน มันกำลังสิโรย มันถืกฝนนำแหละ
เก็บมุมนี้แล้วหาต่อบัดนี้
มาอยู่แต่หลายมื้อเลย
ป๊าด ออกไปทั่วเลยเนาะ สาวติ๊กเนาะ
แม่น เอาได้คือกัน ส่ำกันนั่นแหละ พุ้นน่ะ ป๊าด ทางพุ้นก็เจ้า แม่พี่น้องจ๋า หมู่ใหญ่อีหลี
ไป เดี๋ยวค่อยไปหา เดี๋ยวเอามุมนี้ก่อน
เอาตัวนี้ไปกระตูม
ตัวนี้ไปกระตูม นี่ดิ
เพิ่นพามาหาจ้ะ พี่น้องสาวติ๊กนี่แหละ โอ้ เดี๋ยวเด้อ ตัดนี่ออกก่อน เจอรุ่นนี้นะแม่คักขนาด
โอ้เจอรุ่นนี้คักขนาด เมื่อวานเนี่ยพอดีสวย เมื่อคืนฝนรินนำ ฝนตกเมื่อคืนครับ
บ่ซั่นมันก็สิบานแข็งเนาะ ยังเปียกอยู่เลยนี่ รองเท้าที่ใส่นี่หันพี่น้องเอ้ย น้ำจุลงจุลง โอ้โอ้โอ้ เจอเลยแม่
นี่ยังน้อยอยู่
ที่ไหน โอ้
ไปไป ต่อต่อ ยังอีกเยอะเลย หมู่ใหญ่มากครับ หมู่นี้ หมู่นี้เนาะ ดอกใหญ่นำ
ดอกใหญ่นำ นี่บ่นี่ มันบานหมดเนาะ
เสียดาย
เสียดาย แต่ทั้งเห็ดปวก แต่ทั้งเห็ดระโงกเฮาก็ได้
แต่มันยังได้อยู่
เออ
มันยังแข็งอยู่
มันแข็ง มันแข็งอยู่
โอ้ย แต่ใหม่ๆ
แต่ทั้งเห็ดปวก แต่ทั้งเห็ดระโงกเนาะ
จะเปิดเอาโลดนี่
เออ เขาสิเปิดเอา
เนาะ
เออ เปิดเอา
นี่นะ
อ่อนเนาะ มาบ่ทัน
มาบ่ทัน เมื่อวานน่ะพอดี
พอดี เมื่อวานนี่มันโรยหมด
ฝนนำแหละ ถ้าฝนบ่ตกนี่สิงามอยู่
ฝนตกลัดเฮาเด้ 3 โมงคืนนี่จ้ะ ถ้าฝนบ่ตกเฮาก็ได้แต่ดอกจูมเลยเนาะ บ่าวเนาะ เนาะ ไป ไปหาทางขึ้นนะ ไปหาขอทางขึ้น
ว้า สาวติ๊ก
เจอดอกตูม
เจอแต่ดอกตูม สวยแท้
เอิ้นกันมาแล้ว มาเลาะเบิ่ง มันมีทั้งตูมทั้งบาน
ออกเก่าออกใหม่
แม่น
ขายาวขนาด
แสดงว่าคนละหมู่กันกับเมื่อกี้นี่ ดึงออกก็ได้บ่าวเคน ให้ดิ
นี่นะ
มาหาพี่ มาพี่ มาพี่ ดอกเห็ดมันหาได้
อยู่ทางนี้
บานบ่
ดอกตูมเหมือนกันจ้ะ
เออ เด้ เด้ เด้เนาะ ไปมุดเข้าไป
มุด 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 สาวติ๊กนำทาง โอ้ย พูดดูดอกจูมพูด
มา ไปทาง มา พูด มา ดอกตูม ดอกตูม มา มา
หมู่หนึ่ง ปึ๊บ อุ้ย เด็ดเอาแบบนี้เลยเนาะ ถอนดึงเอาเลย คุณนะ
อาจจะว่าไปหาบักบายอันป้าว่า
อุ้ย นี่ นี่ นี่
พาไปอยู่อ่ะ
สาวติ๊กมาถอนให้แน่
ถอนให้แน่ ดอกงามๆ ให้เพิ่น
มันอยู่ใต้ใบไม้นี่
ป้าย่านไปเจอมันบานหั้นนะ
เนาะ
ย่านเสียดาย แม่นอีหลี มาก็เจอบานอีหลี โรยหมด
จื่อไว้เด้อบัดนี้ จื่อบ่เนาะ จื่อบ่เนาะ
อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่นี่เนาะ
กำลังงามนี่ นี่ นี่ นี่
เห็ดระโงก เห็ดปวกไปดิ
นี่ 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 เอาจิ้มเลย จิ้มเลย
เอาหันมาทางหลัง
เอานี่แม่ เจ้าก็หาเสียนี่แม่ เออ
นี่ อ้อมอยู่นี่
นี่นะ ก้านยาวดีเนาะ
ก้านยาว
มันสมบูรณ์นี่จ้ะ
นี่นะ
โอ้ย กำลังงาม แม่หันแหละป้าได้มือค่ะ มันดาบเบา
นี่ได้หมู่นึง
เอ้า สิได้ขา อยู่ใต้ใบไม้ด้วยแบบนี้ ต้องเขี่ยด้วยเนาะ
นี่ นี่ ได้อยู่นี่ ออกเป็นแบบนี้เลยนะ ทั่วหมดเลย เออ ออกทั่วหมดเลย นี่ นึกว่าสิบ่เจอเห็ดปวกให้เก็บแหละ เจอเห็ดแต่เห็ดระโงกแล้ว
เป้าหมายเฮาคือมาหาเห็ดปวกเนาะ อย่างเห็ดระโงก เห็ดเผิ้งนี่คือของแถม
ไป ไป หา หา หา
ถ่ายงามๆ เนี่ยที่ถ่ายเลยค่ะ
หลายรุ่นอยู่เห็ด มีทั้ง
มีทั้งจูมทั้งบาน
ดอกสวยดี
ดอกสวยนี่ ดอกพอดีแกงเนาะ บ่าวเคนเนาะ
แกงสดน้ำ
พอดีแกงสดน้ำ ออกยาวไปเลยนี่
ต่อหาต่อ พากันออกมาหารถเลย มาเบิ่งผลงานแต่ละคนเนาะ
ได้พอแกงอยู่จ้า
ละโงก เห็ดผึ้ง นกยูง เห็ดปวก
เห็ดระโงก มันซ่อนแต่เห็ดระโงกนี่แหละ เห็ดปวกก็เสียดาย หมู่น่ะ เปื่อยเบิดเนาะ ไปเพิ่นก็มองพุ้น
เนาะ ป้าเบิ่งดอกฮะ
จริงมันนั่นเลยเนาะ
เนาะ
นี่
น่ะ
ได้ผู้ละแกง
ได้ผู้ละแกง
นี่ก็ได้แกงนึง ดอกตูมๆ อยู่ข้างล่างเด้อ
อยู่ข้างล่างเด้อ ดอก
นี่
เอ้ย บ่ผิดหวัง
ส่ำกันเบิด
แต่เมื่อปานแบ่งไว้เนาะ
ปานแบ่งไว้ บ่ให้ลื่นเลย
ได้อยู่ได้กินคือกันเบิด
บ่หมดดอกส่ำนี้ก็ได้
เอาครับ บัดนี้ก็พากันเมือแล้วครับ เมือเฮ็ดอยากเฮ็ดกินยามเช้า คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า